สวัสดีค่ะ เจอกับแปมอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะแปมจะพาทุกคนนะคะ ไปทำขนมปังไส้หมูหยองมายองเนสกันค่ะ ในคลิปนะคะแปมจะสอนทุกคนขึ้นรูปสองแบบนะคะ เดี๋ยวจะเป็นแบบไหนกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube Ar-Pung Homemade ไปด้วยแล้วกันนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆใน Facebook นะคะ ฝากติดตามแฟนเพจ Ar-Pung Homemade ไว้อีกช่องทางหนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวไปลงมือทำกันเลยจ้าแป้งที่เรานวดได้ที่แล้วนะคะ เราจะสามารถคลึงแป้งเป็นฟิล์มแบบนี้ได้ นี่ค่ะ คือลักษณะของแป้งที่เรานวดได้ที่แล้ว จากนั้นนะคะ เราก็จะตัดแบ่งแป้งค่ะ เราจะตัดแบ่งแป้งก้อนละ สี่สิบห้า กรัมนะคะ พอเรานวดออกมาเสร็จเนี่ย เราไม่ต้องพักแป้งนะคะ เรานำแป้งมาตัดแบ่งเลย ที่ก้อนละ สี่สิบห้า กรัม ตัดจนหมดแป้งเลยค่ะ พอเราตัดแบ่งแป้งก้อนละ สี่สิบห้า กรัมเสร็จนะคะ เราจะคลึงเป็นก้อนกลมค่ะ คลึงเป็นก้อนกลมนะคะ พักไว้อีกสักประมาณ ประมาณ สิบ นาทีค่ะ แป้งที่เราตัดแล้วเนี่ยเราคลึงก้อนกลมไว้ให้หมดเลยนะคะ พอเราคลึงก้อนกลมจนหมดแล้วนะคะ เราจะพักแป้งไว้นะคะ ประมาณ สิบ นาทีนะคะ แล้วเราถึงจะมาไล่ฟองอากาศออกนะคะ พอครบ สิบ นาทีนะคะ เราจะเอาพลาสติกที่คลุมแป้งเราออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาไล่ฟองอากาศนะคะ ทีละก้อนค่ะ เริ่มจากก้อนแรกเลยนะคะ เราจะไล่ฟองอากาศออกให้หมดนะคะ พอเราปั้นครบจนหมดแล้วนะคะ ไล่ฟองอากาศหมดแล้ว เราจะพักแป้งไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ ให้แป้งเขาคลายตัวเล็กน้อย แล้วเราถึงจะมาขึ้นรูปนะคะ ระหว่างที่เราพักแป้งนะคะ เราก็มาผสมหมูหยองของเราไว้นะคะ นี่ค่ะ หมูหยองนะคะ เราก็จะใช้น้ำสะอาดนะคะ น้ำกินนะคะ ผสมลงไปค่ะ ให้ตัวหมูหยองของเราเนี่ยมันมีความนุ่มขึ้นนะคะ เพื่อที่เวลาที่เราใส่ไส้ลงไปแล้วนะคะ ตัวหมูหยองของเรามันจะมีความนุ่มนะคะ แล้วก็มันจะไม่ดูดเอาน้ำใน จะไม่ดูดเอาความชื้นในตัวขนมปังของเราออกนะคะ มันจะทำให้ขนมปังของเรามีความนุ่มนานขึ้นด้วยค่ะ พอเราพักแป้งนะคะ ครบแล้วประมาณ สามถึงห้า นาที เราจะมาทำการขึ้นรูปเลยค่ะ เราจะขึ้นรูปแบบที่หนึ่งก่อนนะคะ เริ่มที่ก้อนแรกนะคะ ทำเหมือนลักษณะแบบแรกเลย รีดแผ่นแป้งออกนะคะ บีบมายองเนสลงไปค่ะ ตามด้วยหมูหยอง แล้วก็ม้วนค่ะ เย็บตะเข็บเขาไว้นะคะ เสร็จแล้วเรียงไว้ก่อนค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ หลังจากที่เราม้วนใส่ไส้ไว้แล้วเมื่อสักครู่นะคะ ทีนี้ เราจะใช้กระทงฟอยล์นะคะ เบอร์สามสองสองศูนย์นะคะ กระทงฟอยล์เบอร์สามสองสองศูนย์นะคะ ทำให้เป็นลักษณะ ลีลีแบบนี้ไว้นะคะ เราก็จะนำขนมปังที่เราขึ้นรูปเมื่อกี้นะคะ ชิ้นแรก วางไว้ เสร็จแล้วใช้กรรไกรนะคะ ตัดตรงกลางนะคะ ตัดแค่ประมาณไม่ไม่ต้องให้เขาขาดออกจากกันนะคะ ตัดประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ แหกเขาแบบนี้นะคะ จากนั้นก็วางลงบนกระทงฟอยล์ค่ะ จัดลักษณะจัดทรงเขาเล็กน้อยนะคะ เก็บไว้ ชิ้นที่สองก็ทำเหมือนกันค่ะ ใช้กรรไกรตัดตรงกึ่งกึ่งกลางนะคะ ไม่ต้องตัดให้ขาดออกจากกันนะคะ จากนั้นก็วางบนกระทงฟอยล์เราค่ะ ยืดยืดเขาออกนิดนึงค่ะ พอเราขึ้นรูปเสร็จนะคะ เราจะนำขนมปังที่เราขึ้นรูปเนี่ยมาเรียงใส่ถาดไว้นะคะ เว้นระยะเล็กน้อย จากนั้นนะคะเราก็จะพักแป้งเนี่ยไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะคะ หรือว่าให้เขาขึ้นประมาณสองเท่านะคะ เราถึงจะมาอบนะคะ ขั้นตอนนี้เราต้องใช้ถุงพลาสติกคลุมไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้ไอตัวแป้ง มันสัมผัสกับอากาศ ซึ่งมันจะทำให้ตัวแป้งของเรานี่มันแห้งนะคะ คลุมไว้ค่ะ เดี๋ยวพอขึ้นฟูเป็นสองเท่าแล้วเดี๋ยวเราจะมาอบกันค่ะ พอเราพักแป้งครบสองชั่วโมงแล้วนะคะ แป้งของเราก็จะขึ้นฟูเป็นสองเท่าแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะนำเข้าอบนะคะ ก่อนเข้าอบนะคะ เราจะทาหน้าขนมปังด้วยไข่ไก่ผสมนมข้นจืดนะคะ ทาบางๆที่ตัวขนมปังของเราเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะราดทับด้วยมายองเนสนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเข้าอบนะคะ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ประมาณ สิบ นาทีนะคะ หรือว่าแล้วแต่เตาของบ้านไหนบ้านนั้นนะคะ เราต้องคอยสังเกตให้ดีค่ะ เดี๋ยวไปเข้าอบกันเลยค่ะ